สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูภาพที่มีความหมายมากๆครับ จากนัดที่ไทยสามารถเอาชนะตุรเคียได้ ซึ่งภาพที่ fivb ได้ตั้งเป็นภาพหน้าปก หากใครสังเกตดีๆ ก็จะเจอโค้ชอ๊อดอยู่ในภาพด้วยนะครับ อยู่ตรงกลางเลยอยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นภาพวินาทีที่สาวไทยสามารถเอาชนะตุรเคียไปได้ แล้วสาวไทยก็มีการกระโดดโลดเต้นกอดกันดีใจอย่างยิ่งนะครับ มองไปด้านหลังก็จะเห็นโค้ชอ๊อดยืนดูสาวไทยอยู่ และหน้าตาของโค้ชคือยิ้มดีใจแบบสุดๆครับ แล้วภาพนี้ตอนนี้ได้ตั้งเป็นภาพหน้าปกของ fivb ถือว่าเป็นภาพที่มีความหมายมากๆเลยนะครับ โค้ชอ๊อดถือเป็นผู้บุกเบิกที่ร่วมปลุกปั้นนะครับ สาวไทยชุดนี้มา และในวันนี้สาวๆทำได้ แน่นอนว่าโค้ชอ๊อดเองก็ภาคภูมิใจอย่างที่สุดแน่นอนครับ